ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ชาว FC ทุกท่านนะครับ ชาวแฟนเพจทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็พามายามหนูหมายเดิมคือเก่าครับผม คือเก่าครับผม ก็จะเป็นหมายป่ามันนะครับผม คืออยู่ด้านหลังนะครับผม พาเบิ่งหมายครับผม นี่ครับผม อยู่ด้านหลังครับ ใครเข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากนะครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เราด้วยนะครับผม ทั้งช่อง YouTube ทั้งช่องเพจของเรานะครับผม ช่องกินดีอร่อยดีนะครับผม ใครออกไปข้างนอกช่วงนี้ก็ขอให้มาระมัดระวังนะครับผม โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะครับผม อย่าให้มาถึงกับตัวเราเลยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผม เรามีหมายใหม่ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะครับผม หมายใหม่ของเรา เมื่อวานนี้เราใส่ทิ้งไว้นะครับ หมายใหม่ใส่ทิ้งไว้หนึ่งที่นะครับผม ที่เราเจอหมายใหม่ แล้วหมายเก่าก็คืออยู่ด้านหลังเรานะครับผม ไป เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม ไปเลย มาแล้วครับผม หมายนี้นะครับผม กับเหล็กหกหลัง เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม แล้วก็บ่วง 10 กว่าหลัง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ หมายนี้ เดี๋ยวจะถ่ายช็อตที่ติดหนูนะครับผม ช็อตไหนไม่ได้ติดก็ไม่ได้ถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอ้ มดง่ามก็เยอะ ไป เดี๋ยวพากันไปดูเลยครับผม ไป ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ไป ฝากติดตามด้วยนะครับ ไป ไปลุ้นกันเลย มาแล้วครับผม ขอดไว้ครับผม หมายนี้ครับผม นี่ครับบ่วงครับ เห็นไหมครับผม บ่วงเรา นี่ครับ ตัวดำๆ อยู่นี่ครับผม นี่ โดนเข้าแล้วครับผม ไซส์หนูครัวครับผม แต่ก็ไม่ใหญ่มาก ไซส์กำลังน่ากินครับผม นี่ครับ กระดูกกำลังกรอบครับผม โดนเข้าแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ ติดบ่วงแล้วนะครับผม ครับผม ไป มาดูกันครับผม อ้าว โดนครับผม แต่โอ้ย เอาอีกแล้ว โดนมดง่ามอีกแล้วครับผม โอ้ หนูขาวน้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ หนูขาวน้อยมาเข้าก่อนครับ โอ้ย มาแล้วครับผม หลังนี้ครับผม หมายไว้ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ อ้าวหงายท้องครับหงายท้อง ตัวสวยครับผม ไซส์สวยครับ ใหญ่ด้วยครับผม โอ้โห นี่ครับผม ไซส์สวยครับ ใหญ่ด้วยครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม โดนเขาแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับผม มาครับผมสรุปผลงานกันครับผมวันนี้ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันนะครับ แล้วก็กลับเราก็ใส่ทิ้งไว้เหมือนเดิมครับผม เป็นหมายใหม่นะครับผมไป เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม สรุปผลงานครับผม วันนี้ครับผม3ตัวครับ1 2 3หนูฟุกน้อย2ตัวครับผมหนูทองขาว1ตัวครับผม ดักอยู่ในป่ามันครับผมก็ เดี๋ยวไปดูว่ามันติดอะไรยังไงก็ไปดูในคลิปเรานะครับผมเดี๋ยวจะ ลงให้ครับผมชาวแฟนเพจทุกท่านและช่อง YouTube ทุกท่าน ช่วยติดตามนะครับผมที่ แฟนเพจนะครับผมกินดีอร่อยดีนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับกินดีอร่อยดีนะครับผม ช่วยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ก็ อันนี้นะครับผมหลังนี้ถูกกับเหล็กครับผม ส่วนหลังนี้บ่วงครับหลังนี้กับเหล็กครับผม อย่างนั้นขอฝากลาเพียงไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ